โพนปวกพี่น้องครับท่านผู้ชมทุกท่านโพนปวกใหญ่นะครับ โอ้ยกำลังมองเห็นนะครับนี่นอด้านหลังนี่เพิ่นก็โอ้ยคนได้เอามาลูบแป้งนะครับลูบแป้งขอโชค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องช่างนุบาร์เบอร์ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้บ่พลาดคลิปดีๆจากช่องช่างนุบาร์เบอร์นะครับผม มื้อนี้นะครับเป็นมื้อวันออกพรรษา ช่างนุนะครับจะได้พาท่านผู้ชมมาที่วัดถ้ำผึ้ง มาทำบุญนะครับและจะได้ขอแนวทาง จากปู่ฤาษีนะครับและ แนวทางจากแม่ชี ซึ่งงวดหนึ่งหันนะครับแม่ชีเพิ่นให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับเม็ดเดียว ซีซีนะครับงวดนี้ก็เลยสิได้พาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ถวายพระราชไตรนะครับผมนี่ก็เป็นสังฆทานเนาะครับมื้อนี้ก็จะได้ ถวายสังฆทานนะครับ ถวายสังฆทานพระเนาจุด ที่ตู้ก็ เนาะสาธุนะครับ นี่ละเนี่ย ถวายสังฆทานนะครับมือ วัน ออกพรรษานะครับผมจะได้ พาท่านผู้ชมนะครับเนาะทำบุญ อ่าขึ้นมาครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดป่าพระพุทธนางเดช ที่ ช่วงนี้ทางวัดได้มีกิจกรรมการทำบุญทอดกฐิน ประกาศ ท่านอาจารย์ท่านพระครูพรชัย ท่านจะได้
เตรียมน้ำ มีโอกาสเตรียมน้ำเตรียมยาด้วย
ครับ
พระญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ ก็ท่านจะได้
อันนี้วันลอยกระทง วันลอยกระทงเป็นเดือนเดือนเดือนพุทธานุญาต ให้พระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาในภายในวัดนี้อารามนั้นนี้ได้รับทราบ ส่วนหนึ่งก็ของวัดป่าต้นพึ่งก็คืองานจะเริ่มวันที่สามถึงวันที่ห้าพฤศจิกาย
ครับอาจารย์
น สามถึงห้าพฤศจิกายนจะมีการบวชมีความเมตธรรมะ มีการฟังธรรมฟังธรรมขึ้นมาก็จะมีมนต์ท่านพระครูบุญยังมาจากในวัดธรรมเทศคืนวันที่สี่นะครับ ส่วนวันวันที่ห้านี่ก็จะ มันก็จะมีพิธีการจะรวมอยู่ตรงนั้นคือวันที่ห้าก็จะมีพิธีบวงสรวงก่อน พิธีบวงสรวง
บวงสรวงพระแม่กวนอิมใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
บวงสรวงพระภูมิเจ้าที่บอกบอกเปิดเปิดโคมนี่แหละโคมทางขึ้น ตรงหน้า พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์ ตรงนั้น งานก็จะเริ่มประมาณเก้าโมงโดยประมาณมีพิธีบวงสรวง จะมีพิธีอะไร อะไร บรรจุพระบรมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
เกศาธาตุของครูบาอาจารย์พระอรหันต์ไว้บนเสียงเป็นพระมหาโพธิสัตว์เป็น
ครับผม
มีการลำถวาย
ครับผม
มีพิธีเชิดสิงโตด้วย
โอ
เชิดสิง้โต เสร็จแล้วประมาณสิบโมงครึ่งก็จะมาเป็นพิธีทำบุญใส่บาตรที่เขาตักบาตรเทโวล่ะ
ตักบาตรเทโวโรหณะ
ใช่ตรงบันไดทำขึ้นมาดาวดึงพอดี
ครับผม
อ่า ของ หลังตักบาตรเสร็จก็จะมีถวายพระทหารเพล
ครับผม
ครับถวายพระทหารเพลส่วนพิธีกฐินก็จะในช่วงช่วงหลังเที่ยง
อิหยัง
หลังเที่ยง
หลังเที่ยงก็จะทอดกฐิน
ใช่
นะครับอาจารย์
ช่วงทอดกฐิน
หัวอาหาร
แล้วในส่วนของผู้ที่อยากจะมาบวชชีพราหมณ์มาปฏิบัติธรรมครับอาจารย์ครับ
ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่สาม
เริ่มจากวันที่สาม
วันที่สาม
อ๋อแสดงว่าผู้ที่สนใจจะมาบวชชีพราหมณ์นี่ก็สามารถมาลงทะเบียน
ใช่ใช่มันจะมีบวชได้
มาลงทะเบียนบวชได้ที่วัด
พอทำ ทำขึ้นก็จะมี กิจกรรมบวชปฏิบัติธรรมรวมก็คือหนึ่งงานกฐินสองปีใหม่ไทย
ครับ ก็จะมีอยู่สองช่วง
ใช่สองช่วง
ช่วงบุญกฐินกับปีใหม่ไทยซึ่งจะตรงกับสงกรานต์
ใช่สงกรานต์ก่อนก่อนสงกรานต์ทิศหนึ่ง
ครับ
ก่อนสงกรานต์ทิศหนึ่ง จัด เป็นประมาณสามวันโดยประมาณ
ครับอาจารย์ การทำบุญที่เป็นกำหนด เป็นเป็นหลักใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่เน้น
ของ
เน้นการมาบวชมาปฏิบัติธรรมเพราะเนื้อที่วัดนี้ก็เกือบสี่ร้อยห้าสิบไร่
ครับอาจารย์
ก็สมมติเป็น พุทธอุทยานทางธรรมให้ลูกหลาน ลูกหลานได้มาเที่ยวมาไหว้พระมาชมธรรมชาติกัน
ครับผม
เขา ได้มาไหว้มันจะเป็นบุญจิตบุญใจของเขาหน่อย
ครับผม
กุศลมันจะเกิดขึ้นของเขา
ครับ
แล้วก็มันจะมีหลวงพ่อก็นอนข้างบนแล้วก็จะมีธรณีเจดีย์ธรณีเจดีย์นั่นก็บรรจุพวก พวกอัฐิธาตุของครูบาอาจารย์พวกเกศาธาตุไปตรงนั้นตรงนั้นก็เป็นถ้ำหลวงปู่สวงแล้วก็ถ้ำหลวงปู่สวง
ครับ ครับ เป็นจุดที่สำหรับพักผ่อนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ทั้งหมดเย็นมันจะเป็นเพราะมันนี่เป็นไม่เที่ยวมันจะเป็นป่าธรรมชาติสงมีน้ำผาด้วยน้ำน้ำผาใหญ่ยาว
ครับผม
ธรรมชาติ
แล้วทุกวันนี้คนมาทำบุญเยอะไหมครับอาจารย์ครับ
เห็นว่าถ้าเป็นเทศกาลงานกฐินก็จะเริ่มเยอะประมาณเดือนเดือนหนึ่งเลยหลังออกพรรษาเยอะใช่เมื่อวานก็เยอะวันนี้ก็
ก็จะมากันเรื่อยๆ
น่าจะเยอะอยู่
ถ้า ตรงกับเสาร์อาทิตย์ด้วยก็คนก็จะเยอะเมื่อวานเห็นมีคาราวานรถมาด้วย
ใช่ ใช่ของนิสสัน
โอ้นิสสันเทอร่ารุ่นใหม่
เรานิสสันใช่ ใช่นิสสันรุ่นใหม่เป็น
มาเป็นทัวร์
อ่ามาเป็นพระทัวร์ทัวร์ มาเที่ยวมาทำบุญด้วย มารวมกัน
ก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ มีความประสงค์ที่จะมาร่วมบุญในช่วงเทศกาลบุญกฐินนะครับวันที่สามที่สี่ที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็มีพิธีใหญ่นะครับบวงสรวงพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ด้วยนะครับ ท่านที่มีความประสงค์จะมาปฏิบัติธรรมกรรมฐานเพื่อ เสริมบารมีให้กับตัวเองก็เรียนเชิญได้นะครับลงทะเบียนได้ที่วัดนะครับวันนี้ก็กราบนิมนต์พระอาจารย์รับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญครับนิมนต์ครับ
เออเลย
ธเมธานัง
สังฆทานานัง
สังฆปานานัง
ปริสุทธิทานัง
ปริสุทธิทานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยาวาหัง
ขยาวหัง
สุขังโหโต
สุขังโหตุ
ลาภะโหโต
ลาภะโหตุ
นิพพานังโหโต
นิพพานังโหตุสา
สาธุ เตรียมกรวดน้ำรับพรรับน้ำพุทธมนต์ ยะถาวริวหาปุระปริปุเรนติสาคลังอิวะเมวะอิโตมินังเปตานังอุปกัปปติปตังปตังตุมหัง คิปเมวะสมิจตุสบุปุเรนตุสังกปาจันโดปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาพุทโธสุโขธโมสุโขสังโฆสุโขจตารโอธรรมาวัฏันติอายุอุโนสุขังพลังพุทโธกันโดหังธโมกันโดหังสังโฆกันโดหังพุทธกันตังธรรมปตังสังฆังตังพุทธราธิตังนะตังโสนโมพุทธายะพุทธังหายสุขธรรมังหายสุขสังฆังหายโรคังตุไตสัพพะสัพพะสุจันไดวินาสีติตังมีเงินตังมีทองสังฆังมีทองสังของไหลมาเทมานะชาริติสุริปะติยะสังฆังนะโมพุทธายะอิโตสุติมหาบัลลังสุจัง ปะสิทธิเต ยัง
สาธุ
เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นเด็กตัวอย่าง อันนี้ทำบุญออกพรรษา มาเป็นไหนล่ะเป็นญาติ
ศรีสะเกษครับ
เกศนอก
ที่มันเหมือนอายุมันมันใหญ่หลาย
เออมันอายุไม่ได้กัน
อยู่เอาไว้ได้กายครับ
มันอาหารมันเลย อาบอาปาก ล่อล่ออาหารเลย
โยมโยมให้หลาย
มันก็ลองอย่างที่อายุอายุน้ำสูงที่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่หลายมันตัวซ้ำคน
สังเกตตัวใหญ่
เหมือนอายุ
เออเมื่ออายุคนหลาย
บางเทื่อก็พวกปลาน้อยมาก็ถูกปลาใหญ่แกล้งแหน่ก็มี
ตัวใหญ่ที่ตายตัวใหญ่
เออแต่แต่หลายเลยลูกลูกก็สั่นหลายลูกก็สั่นก็มีลูกก็
ครับ
ต้อง เนี่ยปลาตะเพียนนะครับตัวใหญ่
สั่นพวกปลาตะเพียนปลาสวายเห็นอยู่
ตัวทอสองสามนิ้ว
แต่พวกปลาดุกยักษ์นี่มันบ่กินปลาหน่อย
มันมีอาหารมันกิน
อ๋อ
มันกินหรอ
เขามีอาหารเพียงพอแล้วเขาเลยบ่กินปลาหน่อย
เออมันใช่ใช่
ไปหยาดน้ำก่อน
นิดหน่อยแล้วสอนให้
จากถวายสังฆทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ช่างนุก็ได้ไปหยาดน้ำเรียบร้อยนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะครับหรือว่า คนที่ล่วงลับไปแล้วนะครับเป็นญาติก็ดีบ่แม่นญาติก็ดีนะครับขอให้ท่านทุกท่านนี่โมทนาสาธุบุญกับช่างนุนำนะครับ นะครับสิได้พาท่านผู้ชมมาชมนะครับวัด วัดถ้ำผึ้งนะครับว่าของเพิ่นนี่พื้นที่นะครับทั้งเบิดนี่อ่าสี่ร้อยห้าสิบไร่นะครับตามที่ได้ถามหลวงพ่อนะครับตอนที่ถวายสังฆทานนะครับเจ้าอาวาสตัวนี้นะครับก็เป็นจุดนะครับจุดอ่าให้บูชานะครับผ้าไตรบูชาสังฆทานหรือว่าบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นนะครับอ่าจุดกฐินนะครับเพิ่นสร้างนะครับอยู่วัดนี้อ่าเพิ่นสร้างเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งจะได้นะครับสมโภชนะครับหรือว่าเป็นกฐินนะครับอ่าวันที่สามที่สี่ที่ห้าพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านใดอยากมาร่วมบุญก็สามารถมาร่วมได้ที่วัดนะครับซึ่งวันที่สามนี่เพิ่นก็สิได้มีนะครับแห่นะครับแห่มังกรนะครับแห่มังกรอันนี้ก็เป็นศาลของพระอุปคุตนะครับพระอุปคุตเพิ่นเด่นด้านโชคลาภนะครับด้านโชคลาภขอโชคขอลาภนี่ก็เป็นทางขึ้นของวัดนะครับขึ้นไปเพื่อว่าสิได้กราบอาภาอาพระนอนนะครับองค์ใหญ่พระนอนองค์ใหญ่แล้วก็สิมีอาผาหินซ้อนนะครับอยู่ด้านบนถึงเป็นหม่องที่ว่าอาหลวงปู่สวงนะครับเคยได้มานั่งปฏิบัตินั่งบำเพ็ญอยู่นี่นะครับญาติโยมก็ได้เคยมาก็เลยนะครับได้ก่อตั้งเป็นวัดถ้ำผึ้งกันขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับมื้อนี้ช่างนุก็ได้มากับครอบครัวเนาะได้มากับลูกนะครับครอบครัวพาอามามื้อนี้ก็มีดอกไม้นะครับมีพวงมาลัยสิได้ไปไหว้นะครับพระนอนแล้วก็สิพาท่านผู้ชมทุกท่านไปขอโชคขอลาภจากปู่ฤาษีนะครับอ่าเชิญนะครับเบิ่งนะครับวิวบรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษาบรรยากาศดีครับมื้อนี้ฝนโปรยปลายนะครับฝนโปรยนิดนึงแต่ก็บ่ถือว่าเปียกนะครับก็สิได้มีอ่าบ่มีแดดนะครับมื้อนี้บ่มีแดดแดดเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีฝนแหน่นิดนึงนะครับฝนฝนตกๆหยุดๆนะครับบรรยากาศนะครับนี่ก็เป็นบันไดทางขึ้นนะครับสำหรับทางขึ้นมาคนที่มีลูกน้อยหรือว่าเป็นคนอ่าแก่ชรานะครับก็สิได้อ่าขึ้นมาก็ถือว่าสูงแหน่แต่ก็สามารถขึ้นได้นะครับเพราะว่าบันไดของเพิ่นนี่นะครับสร้างสร้างที่นะครับบ่ได้สร้างแบบห่างสามารถย่างขึ้นมาได้สะดวกสบายนะครับบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยหรือว่าสิเป็นผู้เฒ่านะครับนี่นะครับก็ได้เป็นพระนะครับพระพุทธรูปนะครับจะได้มองทางขึ้นไปกราบพระพุทธรูปพระนอนนะครับองค์ใหญ่ถือว่าใหญ่นะครับแล้วก็นอนอยู่โขดหินตั้งแต่ก่อนนะครับหม่องนี้ก็เป็นพระพระนอนเป็นธรรมดาเป็นสีขาวนะครับเพราะว่าเพิ่นปั้นไว้ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ได้มาบูรณะนะครับบูรณะแล้วก็ปั้นอ่ามาอาพ่นทองนะครับเนาะขึ้นมาเป็นองค์ใหญ่ สง่างามนะครับ พระพุทธรูปนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่ปางพระนอน ทุกคนได้มากราบมาไหว้นะครับ ตัวนี้ก็ด้านหลังของอ่าหลวงพ่อนะครับ พระนอนนี่ก็สิมีน้ำเป็นน้ำตกนะครับ ไหลอยู่ด้านหลังนี่นะครับ ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งในระหว่างนี้นะครับช่างนุก็ได้กราบอาราธนานะครับ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์บารมีของพระนอนนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดา เทวบุตร เทวบุตรเทวดาที่เพิ่นได้ปกปักรักสมรักษาอยู่ณสถานที่นี้ อยู่วัดแห่งนี้นะครับ มื้อนี้ลูกก็ได้มาทำบุญมื้อวันเข้าพรรษา ก็จะได้มาขอแนวทางนะครับ ฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รอติดตามนะครับ นี่หลังจากนะครับกราบเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดนะครับ ภายในวัดนะครับ มื้อนี้บรรยากาศดีคนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามานะครับ หลั่งไหลเข้ามาก็ถือว่าคับคั่งนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีช่วงนี้ที่ช่างนุได้ขึ้นมาท่านได้อ่าคนท่านได้ขึ้นมาหลายนะครับเนาะช่วงท้ายๆก็คนกำลังเริ่มสิทยอยขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนน้ำแน่ นี่ก็เป็นน้ำย่อยนะครับย่อยลงตลอดนะครับ ด้านหลังร่มเย็นนะครับ บรรยากาศร่มรื่น หรือว่าสิเป็นหน้าร้อนก็ดีนะครับ ถ้าได้ขึ้นมาณสถานที่แห่งนี้นะครับ เข้ามาในถ้ำนี้แล้วนะครับก็มีแต่ความเย็นความร่มรื่นนะครับ บรรยากาศเหมาะแก่นะครับ เหมาะแก่สำหรับคนที่มาปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติธรรมก็ดีนะครับ ที่ได้เข้ามาชมเที่ยวทำบุญก็ดีนะครับ นี่นะครับก็เป็นหม่องที่ช่างนุนะครับสิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอโชคขอลาภขอพรขอแนวทางนะครับ จากปู่ฤาษีนะครับ ปู่ฤาษีที่เพิ่นอยู่นี่นะครับ ด้านหลังโอ้ยนะครับอ่ะโพนปวกนะครับโพนปวกใหญ่นี่บัดนี้นะครับช่างนุก็สิได้ถือโอกาสมื้อนี้ได้เอาดอกไม้พวงมาลัยนะครับ มาไหว้ปู่ฤาษีสิมาขอแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับสิเป็นตัวใดสิมีตัวใดขอบารมีของปู่ฤาษีผู้เพิ่นที่มีหูทิพย์ตาทิพย์ลูกมามื้อนี้ขอโชคขอลาภขอพรนะครับ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน หลังจากถวายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บัดนี้ช่างนุก็จะได้จุดธูปขออนุญาตบาทคำปู่ฤาษีสะกอนและอ่ะมีหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงปู่สวงนะครับ นี่ก็จะได้จุดธูปขออ่าปู่นะครับ ขออนุญาตปู่และขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เพิ่นเบิ่งแยงนะครับ อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ลูกหลานมาขอพึ่งพาบารมีมาขอแนวทางฝากท่านผู้ชมงวดประจำวันที่หนึ่งนี้ ตัวใด นะครับ สิออกวันที่หนึ่งนี้ก็ขอ ให้มาสามตัวตรงๆเด้อปู่ ตัวใดสิออกมาในงวดนี้ก็ขอให้แม่นๆปังๆนะครับบัดนี้ก็จะได้ จุดธูปนะครับขออาราธนานะครับคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เทพพรหมเทวาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางที่เพิ่นอยู่ณสถานที่นี้ก็ดีหรือว่าทั่วสากลพิภพนะครับเทวบุตรเทวดา นะครับที่เพิ่นเบิ่งแยงอยู่ณสถานที่แห่งนี้บัดนี้อาลูก หลานได้มาขอโชคขอลาภขออนุญาตบาดคำทายทำแต่ขอแนวทางไปฝากชมท่านผู้ชมทุกท่าน ในงวดวันที่หนึ่งนี้ ก็ขอให้ออกมาตรงๆเฮงๆปังๆร่ำๆรวยสุผู้สุคน ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแล้วนี่นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่านี่ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อว่าให้หาซื้อนะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อผู้ใดที่เพิ่นบ่มีเวลานะครับหรือว่าบ่ฝัน ก็ได้ ก็เลยช่างนุก็เลยเป็นตัวแทนถือว่าเป็นตัวแทนมาขอโชคขอลาภขอพรนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาเป็นแนวทาง เพื่อท่านผู้ชมมักก็จะได้ตามนะครับ แนวทางดีๆเด็ดๆนะครับมานำฝากท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็พาชมเที่ยววัดนะครับหลังจากนะครับ จุดธูปขออนุญาตบาดคำ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับแล้วก็ปู่ฤาษีนะครับ ปู่ฤาษีที่อยู่ณสถานที่นี้หรือว่าปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดนะครับนี่ก็เป็นนะครับ วัด นี่มื้อนี้บรรยากาศดีนะครับก็จะได้ขออนุญาตบ่ว่าทั้งสิเป็นหลวงปู่สวงแล้วก็หลังจากจุดธูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะปู่ฤาษีเพิ่นคือสิรับทราบนะครับกับมีปรากฏการณ์นะครับผีเสื้อนะครับ จักมาแต่ทางใดนะครับมา ลอยมานะครับถือว่าเป็น อ่าเหตุการณ์ที่ดีนะครับหรือว่าปู่ฤาษีเพิ่นได้รับทราบแล้ว ก็มีผีเสื้อนะครับบินมาบ่น่าเชื่อนะครับ บินมาวนนะครับวนไฟนะครับปกติห้วยผีเสื้อนี่กับไฟนี่มันก็สิย้านกันแน่บิน วนอ่าวนไฟแล้วก็บินขึ้นแล้วก็ได้บิน มาให้เบิ่งในกล้องนะครับหลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับปู่ฤาษีเพิ่นอนุญาตเรียบร้อย ก็เลยจะได้จุดธูปนะครับขอเลขสามตัวตรงๆในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ละ บัดนี้ก็จะได้จุดธูปนะครับ ฝากท่านผู้ชม ว่าสิมีตัวใดแนวทางงวดนี้ สิมาตัวใดนะครับให้ท่านผู้ชมโปรดอดใจรอ ในขณะนี้กำลังจุดธูปอยู่นะครับหลังจากจุดธูป แล้วนะครับก็สิได้พาท่านผู้ชม ย่างชมวัดซะก่อนนะครับรอเลขธูป นะครับเพราะว่าให้ไหม้เบิดทั้งสามตัวจังสิได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับอ่าหลังจากนะครับ จุดธูปนะครับมาจุดอีกซะก่อนอ่าบัดนี้ละ คือสิไหม้แล้วนะครับโอ้ตั้งหม้องใดดีนะครับปู่เพิ่นว่าโอ้หม้องนี้บ่แม่นเด้อหม้องนี้เอามาตั้งด้านหน้าปู่ว่า นะครับ มีในเกิดในความรู้สึกเนาะเพิ่นบอกว่านี่ละตั้งหม้องนี้ละ มันจั่งสิแม่นเพิ่นว่า บัดนี้ก็สิได้ ตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิได้พาท่านผู้ชมนะครับ ย่างเบิ่งนะครับด้านข้างนี้นะครับเป็นผาหินซ้อนเนาะ สิได้พา ขึ้นไปหม้องผาหินซ้อนหม้องที่ว่าหลวงปู่สวงที่เพิ่นมาเคยมาปฏิบัติธรรมนะครับ นี่นะครับ ญาติโยมเพิ่นก็มาหลั่งไหลนะครับลูกศิษย์ลูกหา เพิ่นก็ได้มา กราบมาไหว้นะครับนี่เบิ่งนะครับบันไดของเพิ่นนี่เออเพิ่นเฮ็ดนะครับ รองรับสำหรับเด็กน้อยและผู้เฒ่านะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดขั้นบันไดนี่ก็ รองรับนะครับรองรับสำหรับ ลูกเล็กเด็กแดงนะครับหรือว่าผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดบันไดถี่ๆนะครับขึ้นง่ายสะดวกบ่ปวดแข้งปวดขาบ่ว่าสิย่างขึ้นย่างลงนะครับ นี่ด้านข้างนะครับบัดนี้จะได้พาท่านผู้ชมนี่มาชมวิวนะครับ ชมวิว ว่าเป็นแนวใดมื้อนี้มื้อออกพรรษา บรรยากาศดี ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นฝั่งด้านซ้ายนี่ก่อนขึ้น นะครับก่อนขึ้นไปชมนะครับผาหินซ้อนนี่ก็ได้มี อ่าหลวงปู่คูณนะครับหลวงปู่คูณหลวงพ่อโต แล้วก็หลวงปู่สวงนะครับอันที่ขาดบ่ได้นี่ก็วิวนะครับของที่เพิ่นชมวิว นะครับนี่นะครับมองถ้ามองลงไปนะครับจะได้เห็นเป็นชมวิวบรรยากาศสดชื่นธรรมชาติ เหมาะแก่นะครับอยู่วัด ถ้ำผึ้งนี่ก็ วันที่สาม สี่ ห้านี่ก็มีการปฏิบัติธรรมนะครับญาติโยมคนใดสิมาปฏิบัติธรรมมาสามารถลงชื่อได้นะครับลงชื่อ สิเข้าร่วมกิจกรรม มหากุศลนะครับบุญอันที่ยิ่งใหญ่นะครับเพิ่นสิมีวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้า เพิ่นก็สิเป็นการอาสมโภชถวาย นะครับถวายเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ในมื้อนั้นพร้อมในมื้อกฐินนะครับลูกศิษย์ลูกหาหลายนะครับหลั่งไหลเข้ามา บ่ว่าทั้งลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลวงพ่อแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาทั้งแม่ชีนะครับ นี่นะครับก็เป็นทางขึ้นนะครับผาหินซ้อนเนาะสิได้มองที่ว่า หลวงปู่สวงที่เพิ่น ได้ มาปฏิบัติอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นหยังคือได้ชื่อวัดถ้ำผึ้ง ตั้งแต่สมัยแต่กี้นะครับตั้งแต่เพิ่นท่านอ่าได้พัฒนานะครับ ยังเป็น หม้องเป็นวัด ป่าธรรมดานะครับบ่ได้เจริญขนาดนี้ ก็มีพระนะครับ มีหลวงปู่นี่ล่ะ หลวงปู่สวงนำแน่ แล้วก็พระที่เพิ่นเคยได้มาจำพรรษาอยู่นี่ก็เป็นถ้ำนี่ล่ะ แล้วก็มีผึ้งนะครับ สมัยแต่กี้วัดนี้นี่ผึ้งหลาย ผึ้งหลายนะครับ เป็นหยังบาดนี้พระกับผึ้งอยู่นำกันได้นะครับ โดยบ่เกิดอันตรายนะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าวัดถ้ำผึ้ง นี่ก็เป็นรากนะครับ รากจากต้นไม้นะครับ ที่เพิ่นอยู่ทางเทิงนี่ก็เป็นเขา รากเพิ่นมีแต่รากใหญ่ๆนะครับ ราก รากไม้เนาะ สังเกตแต่รากใหญ่ขนาดส่ำนี้แต่ต้นข้างเทิงนี่สิใหญ่ส่ำใดนะครับ นี่ก็เป็นตะไคร่น้ำ โอ้ย แบบธรรมชาตินะครับ บรรยากาศร่มรื่น หม้องนี้ย่างเข้ามาแล้วรู้สึกเย็นนะครับ เย็นนะครับ เย็นสดชื่นนะครับ เหมาะแก่การเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณนะครับ นี่ก็เป็นหลืบเป็นหินนะครับ และจะมีด้านหน้าของช่างนุนี่สิมีรูปปั้นนะครับ รูปปั้นของหลวงปู่ มื้อนี้ช่างนุก็สิบ่ได้พาย่างจนทะลุไปทางพุ่นนะครับเนาะ เพราะว่าพื้นที่อาณาเขตของหลวง อ่า อยู่วัดนี้วัดถ้ำผึ้งนี่ใหญ่นะครับ ถ้าสิใช้เวลาย่างนี่ก็ต้องใช้เวลา อ่า ถือว่าเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นล่ะ ค่อยๆย่างค่อยๆพักผ่อน แล้วก็จุดชมวิวของเพิ่นนี่ก็หลากหลายนะครับ บัดนี้ลูกก็สิได้กราบ อ่า ขอหลวงปู่เนาะ หลวงปู่สวง อ่า มื้อนี้ อ่า ช่างนุบาร์เบอร์นะครับ หรือว่าช่องช่างนุบาร์เบอร์ มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาขอแนวทางจาก อ่า หลวงปู่แล้วก็ปู่ฤาษีนะครับ ก็ขอ อ่า หลวงปู่นี่เปิดทางเปิดโอกาสนี่นะครับ นี่ก็เป็นทางย่างไปชมวิวต่อไปด้านหน้าไปอีกนะครับ หลังจากพ้นหม้องนี้ไปนะครับสิมีสะพานเด้บัดนี้ มีสะพานนะครับ จุดชมวิวเป็นป่าเป็นหยังไปนะครับ ก็สิก็สิมีน้ำตกนะครับ เลยไปนี่ก็เป็นน้ำตก อ่า มื้อนี้ช่างนุก็สิบ่ได้พาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าสิได้พาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขนะครับ ว่าสิมีตัวใดนะครับ ในขณะรอนะครับเนาะ หลังจากนะครับย่างนะครับย่างกลับมา โอ้ย โพนปวกพี่น้องครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน โพนปวกใหญ่นะครับ โอ้ย กำลังมองเห็นนะครับ นี่เนาะ ด้านหลังนี่เพิ่นก็ โอ้ย คนได้เอามาลูบแป้งนะครับ ลูบแป้งขอโชคขอลาภ โพนปวกใหญ่อยู่นี่ตัวนี่เนาะนะครับ โพนปวกใหญ่ อ่า ญาติโยม คนที่เพิ่นได้มาเพิ่นก็ได้เอาแป้งเอาหยังมาลูบนะครับ เห็น อ่า คนนะครับก็มาสักการะนะครับ มาไหว้ขอโชคขอลาภนี่ก็มี อ่า หลวงปู่คูณ หลวงพ่อโตนะครับ อันที่ขาดบ่ได้ก็คือหลวงปู่นะครับ สิได้พาท่านผู้ชมนะครับ ต่อไปเบิ่งอันเลขธูปนะครับ ที่ได้จุดไว้แล้วนะครับ มื้อนี้ก็มื้อออกพรรษาเนาะ คนก็มาหลายนะครับเนาะ กลับมาทำบุญนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังใหม่สองตัวนะครับ รออีกตัวหนึ่ง ระหว่างรอได้สิ ลูบระฆังของทา เห็นยังไงเนาะ ออกบ่ ปกติระฆังมันก็ทั้งลูบทั้งตีแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้ช่างนุก็เลย สิขอลูบเบิ่งสิดังบ่ คันเลขสิออกงวดนี้ขอให้ดังกลางบ้าน มาแท้ๆครับงวดนี้ สังเกตแต่เสียงของโหลดนะครับ ดังดีครับ อ่านะครับน้องโอ้กำลังมานะครับสองตัว ตัวที่สามกำลังสิโพนะครับ ตัวที่สาม อ่านะครับในระหว่างรอเนาะให้ ญาติโยมเพิ่นเข้ามากราบไหว้ก่อน งวดนี้มาแท้ๆครับงวดนี้ หารูปของเนาะเสียงดังกังวาน ดูให้คักๆแล้วงวดนี้ นี่กับบรรยากาศนะครับเนาะคนได้กราบมาได้กราบไหว้นะครับได้มา กราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรนะครับ มาเบิ่งนะครับเลขสามตัว หลังจากจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ สี่เก้าห้านะครับหรือว่าสี่หกห้านะครับ
เดียวกัน
สามารถ สองตัวก็ได้นะครับก็คือ สี่เก้าเนาะสี่เก้า สี่ห้า เก้าห้านะครับหรือว่าจะเป็น สี่หก นะครับสี่หก หกสี่หกห้านะครับก็ได้ เอามักตัวนี้นะครับก็สามารถตามกันได้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทางของ ช่างนุบาร์เบอร์นะครับ วันนี้ก็ได้มาวัดทำพึ่ง ได้มาขอแนวทางฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เป็นจั่งใด
บ่เห็น
ฮะ
<laughs>
โอ้ยแม่ชีแล้วมาคุมงานที่นี่วันใดนั่น
อืม
ว่าตัวใดเอ่ย ว่าตัวใด
เพิ่นเพิ่นที่แรกเลยเพิ่นให้ศูนย์มื้อวันศุกร์ถามเพิ่นเพิ่นให้สี่สี่เพิ่นชูสี่ นี่มื้อนี้สิมาเอาให้กระจ่างนี่มื้อนี้
<laughs> บ่พอ
เดี๋ยวให้เราเข้าที่เข้าทางก่อน นี่เราคุมงาน
เป็นสิเฮ็ดหยังกันจะมีคนยิ้มบ่หรือยังท่านพุ่นแนวขอบบ่
นี่นี่เพิ่นสิฉลองเจ้าแม่กวนอิมนี่พาเพิ่นไปเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วบ่
อืม ยังเลยยังยังเป็น
โน่นโน่นเจ้าแม่กวนอิม เพิ่นสิเชิดสิงโตที่หานี่ล่ะ นี่ยังว่าสิ
แสดงว่าศูนย์สี่บ่ซั่นเนาะ